สบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนเด้อ มาพบกับน้องลี่อยู่ล้องชานทุกคน มื้อนี้เนาะ อากาศกะ แดดแด่บดแด่ทุกคน มื้อวานนี้บดมืดมื้อเลย มื้อนี้แดดแด่บดแด่ พ่อก็เลยบอกให้รถไถดินมาไถดินให้ เกียมดินไว้ปลูกยางพาราเนาะทุกคนเนาะ เป็นของเอื้อยน้องลี่ที่เพิ่นเตรียมปลูกเนาะ ถ้าถามว่ามีน้องลี่ลงคลิปเกี่ยวกับยางพาราเทื่อใดจะมี FC ถามว่าเป็นหยังต้องปลูกยางพารา เป็นหยังคือบ่ปลูกทุเรียน ทุเรียนรายฮับดีกว่า แล้วกะถ้าบ่อนใดปลูกยางพาราได้ บ่อนนั้นปลูกทุเรียนได้ว่าซั่น อันนี้น้องลี่ก็บ่ฮู้เด้อ แต่ว่าพยายามปลูกแล้วทุกคน เบิ่งคลิปตาม YouTube คนไทยเพิ่นปลูก สอนวิธีปลูกก็เฮ็ดตาม แต่ว่ามันปลูกบ่ได้ น่าจะเป็นนำบ่ชำนาญ หรือว่าเป็นนำดินฟ้าอากาศบ่ทุกคน ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะอันนี้ ตอนนี้น้องลี่สิพาพี่ FC ไปเบิ่งบ่อนดินที่พ่อให้เพิ่นไถให้ แล้วกะสิพร้อมบอกราคาว่า ราคาค่าจ้างรถไถดินมาไถนี่ราคาเท่าใดเนาะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งดินของน้องลี่แด่ แล้วก็เบิ่งดินโตที่เพิ่นซื้อขายกันได้กำไรหลายแสนบาทในเวลาอันสั้น 3 เดือนเนาะทุกคนเนาะ น้องลี่เคยเฮ็ดคลิปไปก่อนแล้ว แต่ว่าคลิปนั้นก็บ่ฮู้ว่ามีพี่ FC ผู้ใดเบิ่งหรือบ่เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาอีก โอเค มาพักเปิดคลิปอยู่นี่ เพราะว่าแดดบึดละออก บึดละแดด บึดละบดอยู่ นี่ออกมานี่พัดว่าแดด มันก็บ่เซิงว่าแดด แดดจ่างป่างนะทุกคน มันเป็นแดดดำ แดดดำ เป็นแดดที่บ่มีแสงแดดออกมา แต่เฮาออกมานอกนี่ล่ะ รู้สึกว่าฮ้อนซี้นะทุกคน อยู่ชนบทเพิ่นเอิ้นแดดดำ หมวกก็บ่ได้เอามาเนาะ มื้อเพิ่นมาไถให้ตั้งแต่เช้าแล้ว น้องลี่หากะสิแล้วเวียกแล้วงาน ก็เลยว่าสิพามาเบิ่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นไถอยู่แถวใด ความจริงดินก็บ่กว้างเด้ทุกคน อันที่เห็นอันนี้หั้นบ่แม่นดินของน้องลี่เด้ เป็นดินที่เพิ่นซื้อขายกัน แต่ก่อนก็เป็นดินของน้องลี่หั้นแหละเนาะ แล้วทีนี้สมัยแต่กี้พุ้น พ่อละอยากได้รถอีแตน อยากได้รถอีแตนเลยขายดินตัวนี้ แลกกับรถอีแตนคันเดียว รถอีแตนก็คือรถไถเดินตามทุกคน น้องลี่สิพาไปเบิ่ง ดินหลายส่ำใดที่แลกเอารถอีแตนในสมัยก่อน นี่ ตอนนี้มาถึงแล้ว ความจริงดินของน้องลี่ของพ่อน้องลี่หันมีแต่คานี้ทุกคน คานี้เลย คาหัวหันไปก็คือเป็นดินของเพิ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาเลาะแถวขีมหัวพุ่นทายให้ PFC เบิ่งว่าดิน สมัยแต่ก่อนหันเพิ่นเอาแลกกับเรืออีแตนหันหลายปานใดทุกคน เนาะความจริงหั้นน่ะ แม่ว่า สมัยกี้ตะกี้หั้นน่ะ มีดินหลายหลายแต่ว่า เอาไปแลก รถอีแตน แลกนั่นแลกนี่หมดเนาะสมัยแต่ก่อนดินมันบ่เป็นราคาคือจังซุมือนี้ความจริงมันก็เป็นราคาแหละเนาะมันขึ้นตามยุค เนาะทุกคนคนว่าบ่ สมัยนั้นกับเบิ้งคือว่าแพง มาสมัยนี้ เฮาเบิ้งค่าเงินสมัยนี้ไปเทียบกับสมัยก่อนมันกะ คือว่าเลยเนาะ นี่ ค่าหัวนี่ไปก็คือ จะเป็นดินที่พ่อเอาแลกกับรถอีแตนสมัยก่อน ตั้งแต่พุ่นทุกคน เมนมืดพุ่นนะ เมนมืดเลย ยังบ่พอยังลงไปลุ่มพุ่นอีกได้นี่นะ ดินบ้อนนี้เป็นดินบ้อนที่ พ่อ จ้างเพิ่นมาไถ ราคาไถ ตอนนี้ก็คือ600,000 กีบต่อ1 ไร่ 1 ไร่600,000 กีบ600,000 กีบก็จะถึกอยู่ประมาณ 1,000 กับ 1,100 บาทนี่แหละ 1,200 หรือว่า 1,100 แหละน้องลี่ไล่เลท500แต่ว่าเลทปัจจุบันนี้530 550แล้วทุกคน ใครบอกว่าเงินบาทจะลง ความจริงนะ ค่าเงินบาทหันซ้ำเก้าแต่ว่าเงินกีบของเฮานี้อ่อนค่าลงแต่ว่าคนลาวส่วนหลายจะมักเว้าติดปากก็คือเงินบาทขึ้น ทุกคนไปถามซื้อเครื่องอยู่ห้างใดก็ตามถ้าเฮาต่อว่าลดได้บ่เพิ่นสิตอบเลยว่าเงินบาทขึ้นลดบ่ได้ <laughs> อยู่ไทยเด้ทุกคน เพิ่นไถจ้างไถแบบนี้ ราคาประมาณใดคอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อ เนาะเพื่อเป็นความรู้เพิ่นไถ ในที่นี้ก็คือถ้าเป็นกระโตเป็นแบบนั้นเพิ่นก็จะดุด ไปไว้เจใดเจหนึ่งแล้วก็เพิ่นจะไถ เนาะ ถ้าถามว่าเป็นอย่างคือบ่ปลูกแบบนี้เลยปลูกแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันสิยากเฮาตอนที่เฮาตัดหญ้าพอบอกไว้ในนั้น ถ้าเฮาเฮ็ดให้มันละเอียดให้มันเกลี้ยงเลย มันก็สบายเฮา นี่คือตอนนี้ ตอนนี้เป็นพ่อไถคือจังตัวนี้แหละปลูกก็ขึ้นไวงามดี ตัวนี้ก็คือยางพาราที่ปลูกได้2 ปี กว่าทุกคนถือว่าใหญ่ได้ ใหญ่สุดๆเลย นี่ ถ้า เพิ่นไถเพิ่นจะไถประมาณนี้ทุกคน นี่ เป็นก้อนประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็คนที่ไถ จะเป็นผู้ชายเด้อ เป็นผู้ชายผู้น้อยก็ เป็นผู้ชายที่อายุกับบ่หลายเด้อทุกคนเด้อเพิ่นมาเฮ็ดงานช่วยพ่อเนาะแต่ว่าพ่อก็มานำบ่มีผู้หญิงไถคืออยู่ไถได้เนาะ ถ้ามีก็คือสิคักจะมาถ่ายคลิปให้ FC เบิ่ง พูนตอนนี้เพิ่นยังไถอยู่ลุ่มพูนทุกคนเห็นบ่อันดำๆพูนนะน้องลี ย่างไปยักย่างไปยึดแต่ว่ามันฮ้อนแฮงทุกคน นี่อันนี้ก็คือตัวที่เพิ่นถ่ายเรียบร้อยแล้ว ไร่หนึ่ง600,000 กีบทุกคน อันนี้แต่ก่อนท่านกับบ่ฮอดดอกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ท่านคือว่าแหละ น้ำมันขึ้น และคนก็สิมักว่าเงินบาทขึ้นทุกคนคนสิบ่เทียบใส่เงินดอลลาร์หรือว่าเงินอื่นๆได้เพิ่นจะมักเว้าแต่ว่าเงินบาทขึ้นว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็คือคนฮักแพง เพิ่นมาถ่ายให้คนฮักแพงพ่อแม่ คนฮักแพงพ่อเนาะ นี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังถ่ายอยู่พูนเนาะ นี่ ประมาณนั้นทุกคน อันนี้เป็นลูกของเพิ่นเด้อ เปลี่ยนพ่อ พ่อเพิ่นอยู่พุ้นเนาะ โอ้ กว่าสิแล้วนี่กะ คือสิโดนเติบ เพราะว่าเพิ่นหากะมาไถมื้อนี้ ถ้าฝนตกนี่เพิ่นสิบ่ไถ ขี้ไถ ดินมันสิติดไถว่าซั่น เพิ่นบอกว่าแนวนั้นทุกคน พ่อมาเช็คงานแล้ว <laughs> แต่ก่อนหั้นดินแปลงนี้ทุกคน แปลงนี้ อุ้ย โอ้ย เอา เอา พอ <laughs> ไปคาขี้ไถแล้ว แต่ก่อนหั้นดินแปลงนี้หั้นอัน สิปลูกมันต้นทุกคน แต่กี้หั้นพ่อแม่น้องลี่หั้นละแม่นปลูกมันต้นกับเลื่อยไม้ ส่งลูกเฮียนหั้นนะ ส่งลูก ส่งเอื้อย ส่งอ้ายเฮียน แต่ว่าตกมายุคน้องลี่ น้องลี่บ่ได้เฮียนซ้ำ <laughs> นี่ เรียบร้อยทุกคน โอ้ มื้อนี้อากาศดี เหมาะเจาะกับการถ่ายคลิปนี้เลยจ้า ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ การไถ ราคาไถอยู่ลาว เพิ่นคิดไล่หมดนี้ประมาณ 7 ล้านกีบ 7 ล้านกีบกะสิถืกอยู่หมื่นกว่า 14,000 บาททุกคน 14,000 บาทเด้อเนาะ หมดนี้นะ ยาวไปพู้นนะ บางทีกะ 10,000 20,000 นี่แหละเนาะ ถือว่า โอ้โห แพงอยู่เด้ แต่ว่าก็เข้าใจเนาะ เพราะว่ามันแบบ ค่าน้ำมันมันแพง ขนาดน้องลี่ใส่ 50,000 บ่เต็มถัง บ่เต็มถังอันรถจักรทุกคน 100 นะ 100 บาท บ่เต็มถังรถจักรเด้ ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะ การไถอยู่ชนบทลาว แต่กี้ละแม่นบ่มีรถไถตัวนี้ แม่นเพิ่นจะใช้รถอีแตน ซึ่งรถอีแตนหั้นเป็นอุปกรณ์หลักในการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาในสมัยก่อนของคนลาวเนาะ แล้วตกมาสมัยนี้เพิ่นกะเริ่มมีการจ้างแบบนี้แล้ว เพราะว่ามันไวกว่า แล้วกะมันละเอียดกว่าทุกคนเนาะ เพราะว่าใช้รถอีแตนนี้ รถอีแตนพัดเฮาได้ย่างตาม มันเมื่อยแฮงทุกคนเนาะ แล้วกะมาถ่ายคลิปนี้ให้พี่ FC เบิ่งว่าเงินเฟ้อแล้วมันมีผลกระทบหยังแด่ มันก็มีผลกระทบหลายอย่างเนาะ บ่ว่าจะเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วเวลาเอาไปขายอยู่ตลาดนะ เพิ่นสิมักว่าของปลูกเอง เป็นหยังต้องขึ้นราคา มันได้ขึ้นราคาอีหลีทุกคน เพราะว่าหนึ่งมาซื้อปุ๋ย ปุ๋ยเพิ่นกะคิดเป็นเงินบาท สองมาน้ำมัน น้ำมันเพิ่นกะคิดเป็นเงิน เพิ่นว่าเงินบาทขึ้นว่าซั่นเนาะ คือน้ำมันเนาะ เฮาจ้างรถมาไถแนวนี้ น้ำมันมันแพง เพิ่นกะขึ้นแพงตามราคา จั่งซั้นนะทุกคน มันมีผลกระทบหลายอย่างเลยเนาะ โอเค ท้ายคลิปนี้แล้วกะอยากถามพี่ FC ว่าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นไถแบบนี้หั้นราคาเท่าใดเนาะ ต่อ 1 ไร่ คิดเป็นเงินบาทให้น้องลี่เด้อ แล้วน้องลี่จะมาคิดเป็นเงินกีบเองว่าอยู่ไทยกับอยู่ลาวหั้นต่างกันหลายบ่ ราคาการไถฮั้วไถสวนแบบนี้ เพราะว่าอยู่ไทยเพิ่นกะยังคงปลูกผักปลูกหญ้าปลูกยางพาราคือกันเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวน้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าแดดฮ้อนหลายละตอนนี้ <laughs> เนี่ย ให้เบิ่งบรรยากาศแถวบ้านน้องลี่เอง ก่อนปิดคลิป อันนี้เป็นหนอง ก็จะมีหลายๆ คนว่า ทำไมไม่ปลูกต้นไม้ใส่ริมหนอง ว่าซั่น เนี่ยจ้ะ ทุกคนดูดิน <laughs> ดินมันจะเป็นดินแบบ เป็นดิน เป็นขี้หินทุกคน นี่ แต่ละชั้นมันจะเป็นขี้หินล้วนเลย มันบ่ได้มีดินเด้ เพราะว่าอันก่อนสิได้พื้นตัวนี้ก็คือจกมาแต่เทิงประมาณนั้นทุกคน และดินที่อยู่หน้าหั้นมันมีเพียงแต่น้อยเดียว ดินที่ปลูกพืชได้มีแต่น้อยเดียว ลึกลงมามันก็จะเป็นดินหินแห่แนวนี้ละ แล้วกะถ้าเฮาสิปลูกกะต้องได้ขุด แล้วกะเอาดินปลูกหั้นมาใส่ก่อนแม่นบ่ โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้เด้อ มืดจังเลย